สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาชมมอเตอร์ไซค์รุ่นหนึ่ง ซึ่งเคยได้รับความนิยมเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้ว มอเตอร์ไซค์รุ่นที่เห็นนี่คือ NOVA DASH นะครับ NOVA DASH ถ้าใส่รายละเอียดลงไปอีกนิดนึง ก็จะบอกว่าเป็นรุ่น อาร์ เอส Dash นะครับนี่ สีแดงคือสีหลักของมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีสีขาวสีน้ำเงินสลับกันไปบ้างนะครับ ออกมาเปิดตัวครั้งแรกประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ถ้าข้อมูลจะไม่ผิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ ถ้าจะไม่ผิด ปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สภาพก็อย่างที่เห็นครับ ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา เจ้าของรถคันนี้นะครับ ได้ซื้อสติกเกอร์นะครับ มาติดด้านข้าง ซึ่งประมาณสัก สามสิบ ปีก่อนการนำสติกเกอร์ต่างๆ มาติดข้างรถเนี่ยถือว่าได้รับความนิยมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ตัวหนังตะลุงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นรูปปีกนกนะครับ สัญลักษณ์ แล้วก็จะมีข้อความน่ารักน่ารักนะครับ ซึ่งแล้วแต่คนชอบนะครับ ว่าจะติดตรงไหน รุ่นนี้นะครับจะมีดิสเบรกหน้าที่สวยงามนะครับ แล้วก็มีดิสเบรกหลังเป็นดิสเบรกคู่นะครับสำหรับรุ่นนี้นี่นะครับ สติกเกอร์หนึ่งก็เป็นเซเว่นอัพ ซึ่งเจ้าของรถนั้นได้ซื้อมาติดเพื่อเสริมความสวยงามความน่ารักนะครับ และนั่นคือส่วนหนึ่งก็คือนี่ครับจะเป็นน็อตสีนะครับ เป็น อ่าเป็นการแต่งรถให้สวยงามนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ยุคหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ยุคหนึ่งนะครับ ยุคนั้นแหละประมาณยุค เก้าสิบ กว่าๆจะมีตัวเสริมความงามก็คือน็อตกลึงนะครับ จะเป็นแหลมๆ ปีก้างปลาอะไรมากมายนะครับสำหรับยุค เก้าสิบ จะรู้จักดีนะครับ นี่คือด้านหลังจะเป็นไฟท้ายคู่นะครับ แต่ก่อนเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ ไฟท้ายคู่เปิดตัวออกมานี่บอกได้คำเดียวว่าว้าวว้าวว้าวนะครับ เพราะว่าสวยงามมากนะครับสำหรับ NOVA DASH ในยุคนั้น เป็นสติกเกอร์เป๊ปซี่นะครับฝั่งนี้ เบาะนี่ก็คือยังเป็นเบาะเดิมๆอยู่เลยนะครับ เท่าที่ดูนะครับ มาดูช่วงล่างสักนิดนึง โอ้โห นี่ร่องรอยโซ่ดิสเบรกขึ้นสนิม โครงก็เป็นโครงเดิมๆอยู่เลยนะครับ นี่ NOVA DASH มอเตอร์ไซค์รุ่นหนึ่ง ซึ่งเคยได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะครับ ในยุค เก้าสิบ นะครับ สวยงามมากครับ วันนี้มีโอกาสถ่ายทำให้ทุกท่านได้ชมย้อนยุคย้อนวัยย้อนกาลเวลานะครับสำหรับวันนี้มอเตอร์ไซค์ในตำนาน NOVA DASH นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ